สดใสไปด้วยความน่ารักไร้เดียงสาของน้องๆ หนูๆ ในงาน กิจกรรมสานสัมพันธ์ครอบครัว Home Coming Day อิ่มรักอุ่นใจสายใยสีพัฒน์ปี 3 จัดโดยศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ณ ห้องป่าสักหลวง โรงแรมโลตัสปางสวนแก้วค่ะ ภายในงานประกอบไปด้วยกิจกรรมเปิดประสบการณ์ลูกน้อยวัยเรียนรู้และการแสดงจากโรงเรียนต่างๆ อาทิ ศูนย์เด็กเล็กคณะแพทยศาสตร์มช.โรงเรียนพระหฤทัย โรงเรียนนานาชาติพรีสคูลและเกรดสคูล โรงเรียนอนุบาลปัญญาราช โรงเรียนอนุบาลไวเดรุณ บ้านฟ้ามุ้ยการแสดง โรงเรียนเทควันโดออจิม โรงเรียนอนุบาลสภาพร และโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย ไปชมลีลาความน่ารักของน้องๆกันเลยค่ะ
อุ่นความรักอิ่มน้ำนมอุ่น นี่คือพระคุณยิ่งใหญ่ ดอกมะลิกลีบขาวงามตา เก็บเอามาร้อยเป็นมาลัย
ครอบครัวถึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ การที่มีครอบครัวที่อบอุ่นก็จะช่วยสร้างรากฐานให้สังคมมีความเข้มแข็ง ความเข้าใจจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะ